นายธันวาไกรฤกษ์ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงและรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เปิดเผยว่า ผมลงพื้นที่ชุมชนหลังสถานีรถไฟหัวหมาก เข้าทางซอยศรีนครินทร์ สิบสอง ก็ได้ หรือเข้าตรงหัวโค้งถนนฝั่งพระรามเก้าเลยแยกพัฒนาการไปหน่อยนึงก็ได้ พอเริ่มเดินได้แป๊บเดียวก็เจอเด็กคนหนึ่งอายุประมาณไม่เกินสี่ขวบเดินออกมาคนเดียวแล้วก็มีลุงที่เดินขายเสื่อตามบ้านเดินอยู่ข้างๆ ทีแรกผมนึกว่าเป็นพ่อลูกกัน แต่พอได้ยินลุงถามว่าบ้านหนูอยู่ไหน ผมก็เลยเอะใจ จึงเข้าไปชวนคุย ปรากฏว่าน้องกับลุงไม่ได้เป็นอะไรกัน น้องเริ่มร้องไห้เอามือขยี้ตาสองข้าง เดินชนนู่นชนนี่เหมือนกลัวๆ ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวนะพาไปส่งที่บ้าน เด็กจึงพาผมเดินจูงมือไปจนถึงบ้าน ซึ่งทราบภายหลังว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่เลยสักคน ผมพยายามบอกบ้านข้างๆว่าเด็กคนนี้อยู่บ้านคนเดียว และเมื่อกี้เดินออกไปที่ถนน แต่ดูท่าทางคนแถวนั้นไม่ค่อยยุ่งกัน ผมพยายามตะโกนเรียกภายในบ้านว่ามีใครอยู่ไหม แต่ก็ไม่มีการตอบรับ จะพาน้องเดินไปหาแม่ที่สถานีรถไฟตามที่น้องบอกก็ไม่กล้า เพราะไม่รู้ว่าแม่น้องอยู่ไหนกันแน่ จนสุดท้ายผมต้องตัดสินใจส่งน้องเข้าบ้าน โดยบอกบ้านข้างๆไว้ ถ้าลุงคนที่ขายเสื้อคนนั้นเป็นมิจฉาชีพ ป่านนี้เด็กคนนี้คงถูกลักพาตัวไปแล้ว หรือถ้าไม่มาเจอกับผมเข้า เด็กอาจถูกรถชนไปแล้ว ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ครอบครัวเขาเป็นแบบไหน แต่ที่ผมรู้คือผมสงสารน้องคนนี้มาก เพราะวัยไล่ๆกับลูกชายผม หลายชุมชนที่ผมไปเดินนั้น ผมเข้าใจดีเลยว่าสภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก และไม่ได้โทษผู้ปกครองของเขาที่ไม่มีเวลาดูแล แต่กำลังคิดอยู่ว่ามันจะทำยังไงได้บ้างขณะที่พ่อแม่ต้องไปทำงาน เด็กๆถูกปล่อยให้อยู่บ้านลำพัง บ้างก็กระโดดน้ำคลองเล่น บ้างก็เดินออกมาเหมือนเช่นน้องคนนี้ เราจึงพบเห็นเหตุการณ์เด็กจมน้ำตาย เด็กถูกรถชน รวมไปถึงเด็กถูกแก๊งลักขโมย เอาไปขายตามชายแดน แล้วเข้ามาเป็นขอทานในเมือง โดยบางเคสอาจถึงกับถูกตัดแขนตัดขา เพื่อเรียกความสงสารและป้องกันไม่ให้หนี อยากให้มีโครงการเครดิตความดีเหมือนในต่างประเทศจังครับจะได้คิดแคมเปญฝากลูกไว้กับเพื่อนบ้าน ใครช่วยดูคนนั้นได้แต้มเอาไปหักลดหย่อนภาษี หรือเอาไปแลกเงินของขวัญต่างๆได้ ตอนนี้ได้แต่คิดและหวังว่าเด็กๆทุกคนที่ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลจะปลอดภัยในทุกๆวัน จนกระทั่งโตและพึ่งพาตัวเองได้